ปลูกผักปลอดสารมาตรฐาน GAP บ้านห้วยหลาว หมู่ที่ 7 ตำบลขวาวไร่ เอ้
ได้ไป
สาม
มีพืชมีผักสวนครัว มีพืชมีผักสวนครัวแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน สุขใจไม่ต้องกังวล สุขใจไม่ต้องกังวล จงปลูกทุกคนในริมรั้วบ้านรีบทำอาหารได้ทันท่วงที ไม่ต้องไปซื้อไปหา ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตราได้ดีข่าตะไคร้ ควรมีแบบพริกผักชีหูละพาทั้งสะเพา ขนาไปซื้อไปหาเข้ามาทำไม เก็บรู้ว่ากินได้เราจะสดใสได้วิตามินเราจะสดใสได้วิตามินปลูกหอมไม่แต่ใส่ขวซีนปลูกหอมไม่แต่ใส่ขวซีนปลูกผักตำนิ่นลวกกินกับแจวปลูกผักแพ้วไม่แต่ใส่ลาบก้อยใส่แสมันใส่บีขันมันมี ผักบุ้งตำบักหุงหอมปีสารเพ แนวหอมออมแจงก็ยังได้สังวรใจ ไว้ด้วยถึงข้าวสวยและคิดให้ถวนทีขั้นมีซุปกะละแม่นบักมี บักมีกะละแม่นบักมียังสีใดแม่นใส่หอมอ้อยนั่นละนาคนไข้นี่นา ละนานวลนวลนาต้มสมกบยังสีใดใส่ข้าต้มสมปลายังว่าสีใดใส่จิ้มว่าสิงไข่อยู่ริมหัวอยู่ริมหัว
สวัสดี
ได้รางวัลอยู่เลย
สวัสดีครับ วันนี้นายอำเภอนาเชือก นะครับ ก็จะพา ท่านมาเยี่ยมชม แปลงผัก ปลอดสารนะครับ มาตรฐาน GAP ของ กลุ่ม บ้านห้วยหลาวนะครับ หมู่ที่ 7 ตำบลเขาไร่ครับ วันนี้เราอยู่กับท่านผู้ใหญ่รวน นะครับ ซึ่งสักครู่นะครับ ท่านผู้ใหญ่ก็จะพาไปเยี่ยมชมในส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ปลูกผัก นะครับ ซึ่งแปลงผักแห่งนี้นะครับ เป็นผักปลอดสารได้มาตรฐาน GAP เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใด สนใจนะครับที่ จะซื้อนะครับ หรือจะนำไปจำหน่ายก็สามารถที่จะ มาแวะมาชมมาอุดหนุนได้ที่ แปลงผักบ้านห้วยหลาวหมู่ที่ 7 ตำบลเขาไร่ครับ ผักปลอดสารมาตรฐาน GAP บ้านห้วยหลาว หมู่ที่ 7 ตำบลขวาวไร่ เอ้ย